สมยศเจริญยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กมีตัวเครื่อง RT110 พัดนะคะ มานำเสนอ เดี๋ยวเรามาพบกับตัวเครื่องกันค่ะ นี่ค่ะเป็นเครื่องตัว RT 110 พัดนะคะ ร้านมีการเก็บสีด้านบนใหม่นะสำหรับตัวสี อ่าง ไม่ได้เก็บนะคะ เป็นสีเดิมนะ ด้านบนเนี่ยค่ะที่ร้านทำการเก็บสีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหางตัวนี้นะหางบอลตัวนี้ก็เก็บสีใหม่ ตัวนี้ฝาหม้อน้ำนะคะด้านบนเนี่ยอุปกรณ์ด้านบนทั้งหมดเลยคือเก็บสีใหม่ ชุดสี ภายนอกนะคะ เก็บสีใหม่นะ นี่ค่ะ สำหรับ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ตัว RT 110 พัดนะ ตอนนี้ร้านมีพร้อมจำหน่ายทั้งหมด2ตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสีเดิมๆตามสภาพ แต่ตัวนี้เป็น ร้านเก็บชุดสีใหม่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะลงคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อกี้นี้มีการติดคลิปไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลงใน TikTok นะคะ รอสักครู่นะสำหรับลูกค้าที่ติดตามในเพจสมยศเจริญยนต์นะคะ คลิปติ๊กได้ลงไว้แล้วเข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าทาง TikTok รอสักครู่นะคะให้ดูรายละเอียดรอบๆของเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวติ๊กให้ดูมูเล่นะ การใช้งานของเครื่องมีการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะ แต่สภาพเครื่องยังดีอยู่นะ นี่ค่ะตัวแปะนะคะ เดิมทั้งหมดเลย สำหรับลูกค้าที่ต้องการเครื่องราคาซอฟๆนะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 25,500 บาทค่ะ หากสนใจนะคะ สมยศเจริญยนต์ 0801128560 0654782693 อีกเบอร์หนึ่งจะเป็น เบอร์ 0659307563 นะคะ และพบกันที่สมยศเจริญยนต์ค่ะ